สวัสดีครับ บ่าวเกียง channel มาแล้วครับผม มาพี่น้อง วันนี้ได้ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ 50 บาท มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน มาราดน้ำจิ้มฉ่ำๆ น้ำจิ้มนี่ขอเพิ่มเข้ามาด้วยพี่น้อง นี่ ต้องฉ่ำๆ ถึงจะแซ่บพี่น้อง มากินเลย หิวแล้ว <laughs> โอ้ ไก่ชิ้นโตมาก ไก่นิ่ม น้ำจิ้มอร่อย จิ้มแล้วแซ่บพี่น้อง ละมุนดีมาก คำใหญ่ๆ เลย โล่งคอเลย มาเด้อ กินข้าวแลงกันพี่น้อง ข้าวมันไก่บางน้ำเปรี้ยว ชื่อร้านนะพี่น้อง จะมาขายอยู่นนทบุรี รสชาติดี ราคาโดน ธรรมดาก็ 35 บาทพี่น้อง พิเศษ 40 พิเศษแบบเนื้อ 50 ลงคอ โอ้ย สดมันมากเลย กินเพลินพี่น้อง <laughs> แทบไม่อยากวางช้อนเลย มันอร่อย ไก่ก็ชิ้นใหญ่ๆ เลยเนี่ย ข้าวตกลงไปในน้ำซุปก็เป็นอย่างสดคือเก่าพี่น้อง กินเพลินมากเลย อ่ะ เรียบร้อยพี่น้อง ง่ายๆ <laughs> เนาะ ข้าวมันไก่ โอ้ แซ่บ น้ำซุปกลมกล่อม ไก่ชิ้นใหญ่ๆ เลยเนาะ ราดน้ำจิ้มไปเยอะๆ อ่ะ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมบ่าวเกียงนะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ นั่งกินหลังบ้าน มันอ้าวพี่น้อง อากาศ โอ้ อ้าว ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ กดแชร์ไปก่อน <laughs> ดูเหงื่อ ไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ